นักร้องเทรนเนอร์ชื่อดังคนหนึ่งชาวอิตาลีมีนามว่า ลูชิอาโน ปาวารอตติ ก็หวนคิดถึงเส้นทางแห่งความสำเร็จที่เขาเคยผ่านมา สมัยที่เขายังเป็นเด็ก พ่อของเขาที่เป็นคนทำขนมปังนั้นก็เริ่มสอนให้ฝึกร้องเพลง ฝึกซ้อมอย่างหนัก พัฒนาความสามารถในการใช้เสียงของเขา หลังจากผ่านไปหลายปี ในเมืองโมเดนาประเทศอิตาลีที่ครอบครัวเขาอยู่นั้น ก็มีนักดนตรีอาชีพชื่อดังอย่าง แอริโก โพลา ซึ่งนักดนตรีคนนี้ก็ได้รับปาวารอตติเป็นศิษย์ด้วยเช่นกัน แต่ก็ติดตรงที่ว่าขณะนั้นปาวารอตติกำลังเรียนอยู่วิทยาลัยครูแห่งหนึ่ง จนกระทั่งจบออกมา ลูเชียโน ปาวาลอตติก็ลังเลใจว่าจะเอาทางไหนดี จึงตัดสินใจถามพ่อของเขาว่าจะเป็นครูหรือนักร้องดี พ่อเขาจึงแนะนำว่า ถ้าลูกคิดจะนั่งเก้าอี้สองตัวในเวลาเดียวกัน ลูกก็มีแต่จะตกลงไปตรงกลางของร่องเก้าอี้นั่นแหละ ดังนั้นลูกจึงควรเลือกเก้าอี้แค่ตัวเดียว เลือกตัวเดียวนะลูกนะ เมื่อพ่อเขากล่าวมาเช่นนั้น เขาจึงตัดสินใจล้มเลิกความเป็นครู เลือกที่จะเป็นนักร้อง ฝึกฝนอย่างหนัก อดทนรับมือกับความล้มเหลว เขาใช้เวลาถึงเจ็ดปี ก็ได้ขึ้นร้องแสดงบนเวทีครั้งแรก แต่ยังอีกครับ ยังอีกเขาใช้เวลาอีกเจ็ดปี ถึงจะได้เข้ารับการแสดงในโรงละครโอเปร่า
เฮ้ยนี่มันวีตัส นักร้องไทยรัฐ มันคนละคนกันไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ
สุดท้ายนี้ความคิดของลูเชียโน ปาวารอตติ ฝากมาบอกทุกคนนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นกรรมกรใช้แรงงานหรือนักประพันธ์ ไม่ว่าเราจะเลือกทำอาชีพใด ก็ควรจะต้องมีจิตวิญญาณแห่งความทุ่มเท กุญแจสำคัญก็คือความยืนหยัดหนักแน่น เลือกเก้าอี้สักตัวเถอะครับ